แม็คกี้ ล็อกขังลืมครับ ล็อกขังลืม
นี่มันมักแซวผู้สาวบ่
โอ้ย เออ
พี่โจนัสเหรอ
ตัวอย่าง
โอ้ สูบยา
ตัดตัดตัด
ล็อกล็อกหำลอย ล็อกหำลอย บ่ผ่านบ่ผ่าน
ลอย ฉายาที่มาของหลอกลอยไว้ดีครับ เบิดแห้งแล้วแต่ย่างขึ้นเวทีนี่ยังได้โจมขึ้นอยู่ เบิดอีหลี
ลองยังก่อน
ล็อกลอยครับล็อกลอย
ล็อกหำลอย
แม่ครับลอยเบิดแล้วลอยเบิดแล้ว
โอ้สมบูรณ์นอน
ขึ้นเวทีก็ได้โจมขึ้นแล้วครับเนี่ย ย่างย่างขึ้นบ่ได้แล้วได้โจมเอา
เกียร์กูลงนี่เลยว่าซั่น
ลงนี่ก็สิได้เกียร์ลงอีกเนี่ย
อะไรคือเกียร์แปลลาวให้เป็นไทย
อุ้มลงครับอุ้มลง
โมเมนอุ้มอุ้มอุ้มทั้งหลายเกียร์อุ้มทั้งหลัง
อ้าวพยุงพยุงพยุง
โมเมนขี่หลังดูสิ
หาขี้
มือว่านนี่ไปใส่มามือว่านนี่
โอ้เห็นงานโอ้ยตัวนี้
มือว่านไปใส่มา
ออกบ่ได้
จากแดนดินโจมหายตัวเลยจากแดนดินโจมนี่หายตัวเลยเออ
หมู่บ้านหมู่บ้าน จากแดนดินแล้วนี่เสียเลยหมู่บ้านเนี่ย
ไปธุระไอ้บิ๊กวัน
ฮะ
ฮะ
ไปธุระไอ้บิ๊กวัน
โอ้ไปไปซื้อนมแม่นบ่พอดีว่า
โมเมน
ลูกพี่เราหิวนม
ฟ้าฟ้ากระติบเสีย
โอ
ฟ้ากระติบเขาเสียบิ๊กวันไปซื้อเนี่ยลูกพี่เลยเฝ้าเรียน
้ แม่นบ่
เออ
เนี่ย คือจังเห็นถอดยาหำหลงหำแข็งน่ะมันเป็นหยังบาดมันคือหยัง
พี่ดอกฟ้ากระติบเขาเสียเมื่อคืน
โอ้ยตัวหลายตัวหลาย
ฟ้ากระติบเขาบิ๊กวัน ไปถามมันดิ
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดครับเพิ่นว่าแม็คกี้แม็คกี้ผมก็เลยถามมันน่ะแม่หยังล่ะครับว่าซั่นกูเอามาเผื่อมึงอยู่ใดเพิ่นว่าสิไปนำอยู่บ่เพิ่นว่า บาดจากบาดนี้จากแดนดินแล้วหวกหา บ่เห็นบาดนี้ทำท่าส่วนผมคือคือลอยไปแต่ยามใดบ่ครับเนี่ย โพดไปยังว่าโพดโพ
มันแม่นบ่ละที เมื่อคืนนี้
โอ้บ่แม่นผมบ่เว้าเด้
เมื่อคืนนี้บิ๊กวันสิไปเปิดศึกพอดีฝากระติบเขาเสีย เขามันแข็ง หมดจอบ่มีฝาติบเขาปิดก็เลยแล่นซื้อฝาติบเขา